สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับ Shinee Detective นี่กับเกม Digimon Master Online วันนี้ผมจะพามาบวก top Digiclone กันนะครับสำหรับดิจิมอนหนึ่งตัว จริงๆแล้วเนี่ยการทำ digiclone เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆในเกมนี้เพื่อที่จะเพิ่ม stat ของดิจิมอนให้มันสูงขึ้น แต่การที่มันจะได้ค่า top digiclone เนี่ยมันก็ใช้เวลาแล้วก็ใช้เทคนิคอะไรนิดหน่อย แล้วก็ใช้ไอเทมบางอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการบวก top digiclone สำหรับสไตล์ Shiny เนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ ตอนนี้เนี่ยไททันตัวนี้ซีก ชื่ออะไรวะ ลืม ตัวนี้ Superior Mode เนี่ย ตัวนี้ผมทำไปแล้ว จะบอกว่าก่อนหน้านี้ผมก็ทำคลิปสไตล์นี้แหละ แต่ลืม ลืมเสียบไมค์ไมค์ไม่ติด กลายเป็นว่าผมทำ top เอ ที ซี ที โชว์ไปเรียบร้อยแล้ว ไมค์ไม่ติดก็เลยข้ามตรงนี้ไป แต่ว่าจะมาทำโคลน top เอช พี เพราะว่ามันก็จำเป็นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวัตถุดิบที่เตรียมตรงนี้จะเพียงพอหรือไม่นะครับ มีทั้งโคลนธรรมดา reset clone backup disc โคลนชั้นดี โคลนชั้นยอด แล้วก็โคลนสุดยอดนะครับ จริงๆมีมากกว่านี้แหละ แต่ว่าใช้ไปกับอีกสองค่านี้แล้ว ซึ่งสองค่านี้ก็ top เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีการโชว์การคำนวณด้วยว่า top หรือไม่ top เป็นแบบไหนนะครับ ไปไปที่ค่า เอช พี กันก่อนเลย บอกไว้ก่อนว่าค่า เอช พี เนี่ยจะทำได้ก็ต่อเมื่อดิจิมอนเราระดับ หก เท่านั้นนะครับ ถึงจะมาบวกโค้ด เอช พี ได้นะครับ ไปเริ่มต้นกันเลยนะครับ โค้ด เอช พี เนี่ยจริงๆมัน ตัวเลขถ้าเรากลับร่างมานะครับ จริงๆอาจจะคำนวณดูตัวเลขง่ายหน่อยถ้ากลับร่าง เพราะว่า ตัวเลขมันจะไม่ ไม่มากเท่าไหร่ แต่ว่ายังไงเราก็ต้อง top นะครับ ฉะนั้นเราลองใช้โคนที่เรามีอยู่ โคนชั้นดีเนี่ยผมมีเยอะ ขั้นแรกๆเนี่ยผมใช้โคนชั้นดีเลย เพราะว่ากดยังไงมันก็ติดแล้วมันก็ไม่ลดด้วยนะครับป้าบ เห็นไหมครับได้ค่าหลังเลยก็คือค่าสูงสุด สังเกตว่ามันจะมีค่าเดียวคือค่า top เลย แต่ต้องติดนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ลดได้ด้วย แต่ตอนขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามเนี่ยมันไม่ลดหรอก ก็บวกไปเลยนะครับ ยังไงมันก็ติดอยู่แล้ว เราจะสู้ไปถึงขั้นสามเลยนะครับ คนดี อันนี้เราใช้คนชั้นดีนิดนึงจริงๆอ่ะ แจกเยอะ ผมคิดว่าทุกคนคงมีนะครับ ใช้ไปเลยคนชั้นดีนะครับ ทีนี้เราไปขั้น C นะครับ C Cat แมวอ่า มันก็ยังไม่ลดอยู่ ลองใช้คนชั้นดีต่อนะ ถ้า C C ขั้นสี่เนี่ย มันไม่ลดหรอก มันจะติดอย่างเดียวนะครับ หรือเฟลหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ลด ฉะนั้นบวกไปก่อน แต่พอไปขั้นห้าปุ๊บ มันมีสิทธิ์ลดได้แล้วทีเนี้ย ลองดูว่าตัวเลขสองหนึ่งเจ็ดกับสองสามหกเนี่ย มันผันผวนกันมากไหม ถ้ามันไม่ผันผวน ลองใช้โคนชั้นยอดดูนะครับ โคนชั้นยอดเนี่ย มันมีโอกาสติดได้อยู่ สองสามหกนะครับ อ่า อันนี้ได้ค่าต่ำไม่ได้ เราต้องรี สองหนึ่งเจ็ด จริงๆใช้โคนธรรมดาก็ได้นะ จริงๆอ่ะขั้น C มันก็ติดไม่ยากหรอก ลองใช้คนธรรมดาดูนะครับ แล้วก็ใช้ backup disc ไปด้วย สองสามหก นะครับ สองหนึ่งเจ็ด อีกแล้ว แต่ทีนี้ดูตังในกระเป๋าเราด้วย ตังเรามีตังอยู่แค่ สี่ร้อยห้าสิบ เอ็ม เนี่ย มันไม่น่าจะพอ ถ้าเราบวกเล่นเกิน ฉะนั้นเราก็ใช้โคนชั้นดีไปต่อแล้วกัน แล้วก็อย่าลืม backup disc สำคัญมาก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลดนะครับ ป๊าบ อ่า ติดแล้วนะครับ ไปโคน top top อะไร top อะไร ต่อไปเป็น top ห้า top หกแล้ว เราใช้โคนชั้นดีเหมือนเดิมเลย เนี่ยเราจะผ่านไปไวๆนะครับ ปั๊บ อ่า ติดง่ายติดง่ายอยู่ ต่อไปเป็น เจ็ด แปด เก้า B-boy ขั้นเนี้ยผมรู้สึกว่าเป็นขั้นที่กวนเรามากที่สุด มันติดยาก ผมว่าติดยากนะ แต่ทีเนี้ยเราพอมีโคนชั้นดีกับโคนชั้นยอด ก็ลองใช้ผสมดูนะครับ คือถ้าใช้โคนธรรมดาลองดูนะ โคนใช้ธรรมดาจะ top ไหมสามเจ็ดสี่นะครับ ปั๊บ ไม่ top เริ่ม เพราะว่าไพ่มันเยอะ ไพ่ success อ่ะมันยังเยอะไป การที่ตัวเลขมันจะ top เลยเนี่ย มันยังยากอยู่ เนี่ยมันต้องขั้นหลังๆเว้ย เดี๋ยวอ่ะคนชั้นดีไปก่อนแล้วกัน สามเจ็ดสี่นะครับ อ่า โอเค เชื่อฟังง่ายแบบนี้ไปต่อเลย ชั้นดีต่อนะครับ backup disc อย่าลืมสำคัญมาก อุ้ย นี่แหละครับ มันเริ่ม fail แล้วนะครับ ครึ่งต่อครึ่ง โอกาสนั้นเป็นของคุณแล้ว จะติดกับ fail เนี่ยครึ่งต่อครึ่งเลย นี่ไง เราจะเสียไปกับขั้นนี้มากไม่ได้นะ บีบอย ขั้นแปด โอ้โห อีกรอบหนึ่ง ถ้าไม่ติดเราเปลี่ยนแผนละ เราต้องเปลี่ยนแผน อ่า ดันติด โอ้เหมือนรู้ ต่อไปเราจะไปขั้นเก้านะครับ ผ่านไปให้ไวเลยขั้นบีบอยเนี่ย คนชั้นดีต่อ มาอีกแล้ว ทีนี้ขั้นเก้าก็มี success หกใบ ก็ไม่ยังยากอยู่ ผ่านไปได้เร็วๆ อืม มันผ่านไปไม่ได้แฮะ เอาไงดีนะ ลองเสี่ยงคนชั้นดีจะหมดแล้ว อึ๊บ อืม เอาไงดี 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 อีกสักหน่อยแล้วกัน จะยังพอมีนิดนึง นี่แหละ fail ติดติดกันมีอยู่จริง มันกลัวเราอ่ะ บีบอยอ่ะ ทุกคนเนี่ยเห็นปะแล้วก็อยู่แต่ข้างล่าง พอเรากดบนอยู่แต่ข้างล่าง เดี๋ยวรอดูนะ ถ้าเรากดล่างแม่งอยู่แต่บน นี่เนี่ย ก็ยังบนอยู่ มันก็ยัง คนชั้นดี คือจะติดให้เราหน่อยได้ไหม อีกอันนึงไม่ไม่อีกอันนึงไม่นี่แล้วผมเปลี่ยนแผนแล้วนะ เออ เกือบเกือบจะเปลี่ยนแผนแล้ว ต่อไปเป็นขั้น A แล้วนะครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เป็นขั้น A แล้วขั้น A วัตถุดิบดู ไม่ค่อยมีด้วย นะครับขั้น A วัตถุดิบไม่ค่อยมีด้วยเอาไงดี โคนชั้นดี ไปก่อนดีไหมหรือเลือดอืม อ่ะลองโคนชั้นยอดก่อนติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หกหนึ่งหนึ่ง นะครับเฮ้ยจริงๆอ่ะขั้นสิบอ่ะโคนชั้นดีไปก่อนเพราะว่าไพ่มันเยอะ เนี่ยเนี่ยตัวเลขไพ่มันยังเยอะอยู่โอกาสที่ top มันจะยากฉะนั้น ใช้ชั้นดีไปก่อน โอ้โหแต่ชั้นดีก็ติดยากอยู่นะ มีหกใบเนี่ยหกใบในสิบสี่ใบเนี่ยจริงๆอ่ะเหมือนจะไม่ยากเลยแต่มันติดยากจัง ปึ๊บ โอเคเราต้องมาใช้วิธีปกติแล้วเพื่อนเพราะว่า เราจะเก็บสุดยอดนี้ไว้เราจะใช้โคน A ธรรมดานะครับเสียตังค์ สี่สิบห้า เอ็ม พอสมควรเลยหกหนึ่งหนึ่งติดแล้ว ไม่ top อันนี้ก็ต้องรีแคปซูลกันอีกเนี่ยเพราะว่ามันไม่ top เป้าหมายคือเราต้อง top นะ อ่าเราจะใช้สุดยอดโคนเลยดีไหมมันจะได้ผ่านไปแต่มันยังมีอีกสองค่านะเอาจริงๆมันก็ติดอ่ะ หกหนึ่งหนึ่งนะครับป๊าบ ไม่ได้ ห้าเก้าหนึ่งรี reset แคปซูลกลับมาหกหนึ่งหนึ่งเหมือนเดิมใช้คนชั้นยอดไปหกหนึ่งหนึ่ง yes เนี่ยได้แล้ว top สิบเนี่ยต่อไปเป็น top สิบเอ็ด สิบสองไพ่มีสามใบไพ่นี้แหละผมคิดว่าได้ง่ายหกเก้าศูนย์ เนี่ยเนี่ยไพ่มันมีสามใบ success สามใบมันน่าจะได้ไม่ยากลองสู้กับขั้นนี้ดู คือขั้นเนี้ยไม่ต้องใช้สุดยอดหรอกใช้คนธรรมดากับคนชั้นยอดสู้ไป ปึ๊บเสียตังค์พอหกเก้าศูนย์ครับ โอ้โหหกเจ็ดศูนย์อีกแล้ว หายไปยี่สิบ คนชั้นยอดยังพอมีอยู่นะ ป๊าบ หกเจ็ดศูนย์สามดอกติด ยังไงเนี่ย ขั้นนี้แหละผมว่าหกเก้าศูนย์แหละ คือมันได้ไม่ยากหรอกนี่ไงเอา หกห้าหนึ่งต่ำสุดเลย เอ๊ะมันจะยังไงยังไงนะ มันจะยังไงยังไงอยู่นะ อีกสักหน่อยละกัน เฮ้ยหกเจ็ดศูนย์อีกแล้ว เฮ้ยคน เอช พี มันไม่น่าจะยากนะ ทำไมมันเกิดเกิดแต่กับเราเนี่ย หกเก้าศูนย์สิเพื่อน เออ นี่แหละมาแล้วนะครับ top สิบเอ็ด เราต้องผ่านขั้น A ไปไวๆเลย เพราะว่าใกล้ไปใกล้ใกล้ฝั่งแล้ว เจ็ดหกเก้านะครับ เจ็ดหกเก้า ปั๊บ เป๊ะ เราผ่าน A ไปได้ได้เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปเป็น S ละ ขั้น S ก็เหมือนกับ A เลย วัตถุดิบ ไม่มีแล้วนะ ไม่มีชั้นยอดแล้ว มีแต่สุดยอดกับชั้นดี ซึ่งสุดยอดเนี่ยเราจะเก็บไว้ เรายังไม่อยากใช้สุดยอด ตังเราเหลือ สามร้อยห้าสิบห้า เอ็ม ลองใช้ชั้นดีไปก่อน ขอให้ติดเถอะ เหลือ สาม อันนะ โอ้ย แปดหกแปด โอ้โห เฟลหมดเลยด้านบน แปดหกแปด คือขอให้มันติดนี่ละโอ้โห อันเดียวยังติด ต่อไปขออีกสองอัน แต่ว่าเรามีอันเดียว เก้าหกหก นะครับ เราต้องมาสู้แล้วล่ะ สู้เพื่อชาติ ตัง สามร้อยห้าสิบสาม เอ็ม กับโคนธรรมดา กับ backup disc บวกทีละ หกสิบสาม เอ็ม บวกได้ประมาณแค่ ห้า ครั้ง เก้าหกหก นะครับ โอ้โห แล้วต้องติดด้วย ใช้คนธรรมดาเนี่ย บวกติดไม่พอแล้วต้อง top อีกต่างหาก ตังเหลือ สองร้อยเก้าสิบ เก้าหกหก ป๊าบ โอ้โห เราไม่อยากเสียสุดยอดอ่ะ ปึ๊บ ได้อีกกี่ครั้งอ่ะ โอ้โห เฟลหมดเลย แม่เราควรจะมีตังตุนไว้สักสิบทีนะ น่าจะบวกง่ายอยู่ ตังผมมีไม่ไม่กี่ร้อย เอ็ม เอง อ่ะ รอบสุดท้ายแล้ว ไม่สำเร็จ ตังแค่นี้ไม่สำเร็จ ต้องไปหา นะครับ เราเคยลงดันกันคู ประมาณหนึ่งที่มันได้ดิจิโคนมาช่วยนะครับ ดันกันคูที่เป็นกล่องเสริมดิจิโคนมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ นี่ไง พอได้มาบ้างอยู่นะครับ ลองสุ่มดูว่าได้โคนประเภทอะไรบ้างเผื่อเอามาใช้ได้นะครับ กล่องแรกได้โคนชั้นยอด อ่า ขอโคนชั้นยอดเยอะๆ เพราะว่า จะได้มาช่วยบวกติด อ่ะ โคนธรรมดาไม่เอา มีเซตดิจิโคนไม่เอา มีโคนชั้นดีดีกับโคนชั้นยอด โคนชั้นดีต้องสแกนให้ได้ โคน S อ่า โอเค แล้วก็โคนชั้นยอดเมื่อกี้ มีหกอัน ขอ S เถอะ โอเค มีอันเดียว หนักแล้วทีนี้ พลาดได้แค่ไม่กี่อันเอง อ่ะ มาดูครับ เราจะพลาดไม่ได้เริ่มต้นโคนชั้นดีเลยเพราะว่าถ้าโคนชั้นดีติดเนี่ยมันยังไงมันก็ติดเลยขอแค่ติดแต่ต้องใส่ backup disc เก้าหกหก โอ้ยจะเอาใบนี้อยู่แล้ว สุดท้ายแล้ว เสียตังค์เท่าไหร่เนี่ย เก้าร้อย บี โอเค ปึ๊บปึ๊บตังค์มี ยี่สิบแปด เอ็ม ติดเถอะนะลูกพ่อ มาลุ้นกับค่าโคนชั้นยอดเนี่ยติดแน่นอนแต่ขอเป็นเก้าหกหก เก้าหกหกอุ้ย ไม่สำเร็จ เราต้อง reset แคปซูล ติดไว้ที่ขั้นสิบสามวัตถุดิบหมดตังหมด อ่า ผมรู้แล้ว ผมจะหาเงินทีอย่างไรดี ผมเจอซิลที่ ผมไม่ได้ใช้และเอามาขายดีกว่านี่ครับซิลที่ไม่ได้ใช้ก็จะเป็นอันฟอร์มอนโอลิเคนอเวเคน เอาออกมา มีสิบสามอัน เราจะโข่งขายเลย ขายซิล เอ โอ เอ สิบสามใบ สิบเอ็ดที เอาแบบ ประหยัดประหยัดลดให้พิเศษ อ่า เราจะขายซิล เอ โอ เอ สิบสามใบ สิบเอ็ดที เอาตังมา เรียกได้ว่า เอาตังมาบวกโคนก่อน ยากจนแล้วตอนนี้ ถ้าไม่มีใครอุดหนุนนะ เราจะไปไม่รอดนะ จะมีใครอุดหนุนไหม ลดถูกๆแล้วเนี่ย หรือมันแพงไปวะ สงสัยจะแพงไป อืม เฮ้ย มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ช่วยชีวิตเราไว้ขอบคุณนะคนนี้ ช่วยชีวิตเราไว้ โอ้ขอบคุณนะคุณโยชิ โยชิกิ ช่วยชีวิตเราไว้ อ่ะได้ตังมาบวกโคนแล้วนะครับต้องขอบคุณเลย ไม่งั้นน่ะเราไม่มีตังไปบวก top โคนของเราแน่นอน เนี่ยครับเราก็เรียกว่าเรา Yes ขอบคุณมากครับ ไปแล้วไปแล้วโอ้ยมีตังค์แล้วโอ้ยมีตังค์มีตังค์แล้วมีตังค์แล้วอ่ะถ้ามีตังค์แบบนี้นะครับจะบอกว่าซิลก็หาง่ายแล้วก็ ตังค์ก็ดูหาง่ายดีเราไปสู้แบบวิธีหลังชนฝากันเลยดีกว่านะครับโค้ด เอช พี จริงๆแล้วเนี่ยส่วนต่างมันเหมือนจะเยอะแต่ตัวไพ่มันมีแค่สามใบใช้คนธรรมดาแม่งเลย คือมีตังค์แล้วทำอะไรก็ได้ตอนแรกมันประหยัดไงทีนี้เราใช้ backup disc ทุกดอกนะครับเก้าหกหกบวกให้ติด บวกให้ติดแล้วลุ้นให้ได้ top อีกสองครั้งเท่านั้นเอง นะครับอีกสองครั้งเท่านั้นเองอุ้ยมีคนทักมาซื้ออีก เราไปต่อนะ เก้าหกหกนะครับป้าบ ผมว่ามันไม่ยาก จะรอดูว่าสิบเอ็ดทีพอไหมพอแหละ อะไรมันจะใช้เยอะขนาดนั้นนี่ไงมาแล้วนะครับเก้าหกหกคือใช้จริงๆอ่ะใช้คนธรรมดาได้เลยนะ ช่วงหลังๆเนี่ยช่วงที่ไพ่มันสามใบอ่ะมันจะติด top ง่ายแต่ว่าเราแค่ไม่มีตังค์ตรงส่วนเมื่อกี้แต่เรามีตังค์แล้วเราใช้แบบนี้เลย ต่อไปสุดท้ายแล้วคือหนึ่งศูนย์หกห้าติดลุ้น top เลยหนึ่งศูนย์หกห้าป้าบ ไปสู้ต่อสู้ต่อ backup disc มี backup disc มีโคนมี ปั๊บ ยาวๆไม่กลัวแล้วต่างจากเมื่อกี้มากเมื่อกี้นี่คือห่อเหี่ยวชีวิตจิต ชีวิตจิตใจไม่มี หนึ่งศูนย์หกห้า หนึ่งศูนย์หกห้าป้าบ หนึ่งศูนย์สี่ห้าหายไปยี่สิบไม่ได้ไม่ตรงตามคอนเซปต์คอนเซปต์เราต้อง top นะ ไม่ตรงไม่ตรง ปึ๊บปึ๊บ เอ๊ะอันกลางมาบ่อยฮะ อันกลางมาบ่อยเป๊ะ top แล้วนี่หนึ่งศูนย์หกห้านะครับอ่ะมาเช็คกันว่า top ไม่ top อย่างไรเพื่อนๆจะต้องเปิดตาราง digiclone ตรงนี้นะครับใน DMO Wiki ตาราง digiclone ตรงนี้จะบอกไว้ว่าการ clone top เนี่ย เปอร์เซ็นต์การคำนวณจะอยู่ที่เท่าไหร่เมื่อกี้เราคำนวณ เอช พี คือ Health ตรงนี้นะครับคำนวณอยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือตัวเลขเราเอามาหารร้อยเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันหารร้อยใช่ปะก็จะเหลือ ศูนย์จุดห้าสี่ เดี๋ยวเรามาคำนวณดูเลยนะครับจะแปลงร่างหรือไม่แปลงร่างก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองแปลงร่างดูแล้วกันเนี่ยแปลงร่างเป็นขั้นสุดท้ายเลยเพราะว่า ยิ่งแปลงร่างเลือดมันก็เยอะใช่ไหมอ่าตอนนี้ก็เลือดเยอะพอสมควร อ่ะทีนี้นะครับมาดูโคนเลือดเลยเมื่อกี้เราทำ top เลือดไปการคำนวณง่ายๆนะครับเราจะต้องใช้ ค่าพื้นฐานมาคำนวณตัวเลขสีขาวนั่นแหละคือค่าพื้นฐานนะครับ สำหรับโคนเลือดค่าพื้นฐานคือ สี่สองห้าเจ็ดหนึ่ง เห็นไหมครับแล้วก็คูณด้วยตารางเมื่อกี้ของเราอยู่คือ ศูนย์จุดห้าสี่ นะครับ ศูนย์จุดห้าสี่ ศูนย์จุดห้าสี่ จะได้ตัวเลขค่าโคน สองสองเก้าแปดแปด เป๊ะไหมครับ ไม่ใช่ อ่า ค่าโคน สิบห้า จะได้ สองสองเก้าแปดแปด ถ้าตัวเลขมันเป๊ะแบบนี้คือทำถูก top ทุกค่าไม่ต้องรีแล้ว แต่ถ้าใครบางคนตัวเลขไม่เหมือน คือต่างกันหลักหน่วยก็คือไม่เหมือนแล้ว แสดงว่าต้องมี บางค่าที่เราทำไม่ top ก็คือจะต้องย้อนกลับไปเพื่อให้มัน top สำหรับคนต้องการ perfect นะ อ่ะ ทีนี้เรา top เรียบร้อยแล้ว มาดู เอ ที ก็คำนวณเหมือนกันเนี่ย ผมทำ เอ ที ซี ที top หมดเลย ลองคำนวณเหมือนกันโดยใช้วิธีการเมื่อกี้นะครับ ตารางเมื่อกี้ เอ ที ช่องแรกนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือค่าที่คำนวณ เอามาเอา หนึ่งร้อยมาหารก็จะเหลือ หนึ่งจุดสี่สี่ นะครับ มาดูตัวเลขกัน ค่าพื้นฐานก่อนเลยนะครับ ค่าพื้นฐาน เอ ที อยู่ที่ หนึ่งสองสองสามสี่ คูณด้วย หนึ่งจุดสี่สี่ ตัวเลขค่าโคน สิบห้า เอ ที จะได้ หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งหก หันมาดูเป๊ะนะครับ หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งหก เท่ากันเป๊ะเลยนะครับ ต่อไปเรามาค่า ซี ที ซี ที นะครับ ตัวเลขที่จะคำนวณก็คือ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เจ็ดร้อยยี่สิบ ก็คือ เจ็ดจุดสอง นั่นแหละ อ่ะ เรามาคำนวณดูนะครับ ซี ที ค่าพื้นฐานคือเท่าไหร่นะครับ สามสิบสี่จุดสองสี่ คูณด้วย เจ็ดจุดสอง นะครับ ค่า critical สูงสุด top สิบห้า จะได้ สองสี่หกจุดห้าสอง ได้มา สองสี่หกจุดห้าสอง ตัวเลขทศนิยมแบบเป๊ะๆ คือ top แน่นอนแบบนี้นะครับ เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบ แต่ทีนี้เราจะต้อง ไปทำต่อในส่วนของการบวกโคนให้ เจ็ดสิบห้า เลย จะเป็น บี แอล การบล็อก หรือจะเป็นการ อี วี การหลบหลีก ก็ทำ top ไว้ก็ดีนะครับ เดี๋ยวมีวัตถุดิบมีตังค์มากพอกว่านี้เนี่ย ก็จะไปทำเหมือนกันนะครับสำหรับ วันนี้ก็เอาตัวอย่างแบบเล็กๆน้อยๆไปก่อนสำหรับ เอช พี นะครับ ส่วน เอ ที ซี ที เนี่ย ถ้าเป็นสไตล์ผมอะ โคนแรกที่ผมจะบวกคือ ซี ที ก่อนเลย แล้ว ซี ที เป็นค่าทศนิยมด้วยเนี่ย ผมจะใช้สุดยอดโคนกับโคนชั้นดีเท่านั้น คือใช้โคนชั้นยอดไม่ได้ เพราะว่าตัวเลขทศนิยมมันไม่เป๊ะ ต้องใช้โคนชั้นดีที่มัน top เลย หรือไม่ก็สุดยอดไปเลย ค่า ซี ที เนี่ยมัน ต้องให้มันสุดไปก่อน พอ ซี ที เสร็จผมไป เอ ที เอ ที เสร็จ A ไม่ใช่ เอ ที เสร็จ ผมก็จะมา เอช พี แล้วก็ อี วี บี แอล แล้วแต่นะครับสำหรับมา เอช พี ได้ก็ต้องทำระดับ หก เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการบวกโคนเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับสามารถสไตล์ของผมก็เป็นประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันในเกมนะครับ สวัสดีครับ